สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มทุกท่านนะครับ มีเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับถามเข้ามานะครับ ไก่รุ่นนี้นะครับห้าหกเดือนนี้นะครับรุ่นเล็กนะครับ สี่ห้าหกเดือนนะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ ผมจัดให้นะโปรโมชั่น จัดให้นะคู่ละห้าร้อยไม่รวมส่งนะครับ คู่ละห้าร้อยไม่รวมส่งนะครับ จะเป็น ผู้ผู้ก็ได้เมียเมียก็ได้นะครับ จัดให้นะเฉพาะช่วงนี้นะครับ เฉพาะวันนี้ วันที่ ลง YouTube นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ ไก่รุ่นนี้นะครับ สี่ถึงหกเดือน นะครับ รุ่นนี้นะครับ คู่ละ ห้าร้อยไม่รวมส่ง นะครับ คู่ละห้าร้อยไม่รวมส่งนะครับ เฉพาะวันที่ลง YouTube ไปจนถึง วันที่ยี่สิบแปดนี้เท่านั้นนะครับ จัดโปรโมชั่นสำหรับคนงบน้อยนะ นะครับคู่ละห้าร้อยไม่รวมส่งนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับไก่ประมาณรุ่นรุ่นนี้นะครับ นะครับ ก็ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก สี่ สอง สี่นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับนะที่ขอกันเข้ามานะครับ ผมจัดโปรโมชั่นถึงวันที่ยี่สิบแปดนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นไปไม่มีแล้วนะครับ นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ